ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เช้าของวันที่ 16 กันยายน 2565 เนาะค่ะเนาะมาแบบด่วนๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดได้รับการติดต่อจากอาจารย์สมยศนะคะเช้านี้เพิ่นส่งมาให้แต่เช้าตรู่เลยเนาะค่ะเนาะเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นส่งมาให้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งฮานอยทั้งลาวนะคะเนาะเบื้องต้นแอดจะลงรัฐบาลไทยซะก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะรัฐบาลไทยของอาจารย์สมยศนะคะท่านผู้ชมขาบนเพื่อนให้วิ่งรูดที่ 6 นะคะท่านผู้ชมขาบนวิ่งรูดที่ 6 เลข 3 ตัวมี 5 6 7 6 7 แล้วก็ 60 ส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมขาล่างวิ่งรูดที่ 6 เหมือนกันนะคะเลขจับคู่มี 62 63 64 นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะอาจารย์สมยศ <coughs> เพื่อนให้ตัวเลขมาบ่หลายตัวเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะบนมี2ชุด3กับชุดเลข3ตัวล่างก็มี3ชุดนะคะเอาท่านผู้ชมตัดสินใจด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดจะให้มึงไปพร้อมๆกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะจะได้เห็นตัวเลขเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางที่อาจารย์สมยศเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอาจารย์สมยศเพิ่นส่งมาให้ตัวเลขแนวทางบนวิ่งที่6มี5 6 7 6 7แล้วก็60ส่วนล่างนะคะล่างก็วิ่ง6ตัวเดียวเลข2ตัวมี62 63 64ท่านผู้ชมขาสรุปแล้วคืองวดนี้อาจารย์ให้วิ่งรูด6เนาะหลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์สมยศก็คือสิดีใจครับท่านผู้ชมคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางที่อาจารย์ส่งมาให้บ่หลายตัวแล้วก็เป็นตัวเลขที่แบบหลายคนจับตามองค่ะ6งวดนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็เลขอาจารย์บ่หลายตัวพร้อมกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์บ่หลายตัวเพราะฉะนั้นแอดก็อยากให้ท่านผู้ชม FC ได้นำไปพิจารณานำไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะหวยฮอดมือมันเราบ่ต้องคัดกรองนะท่านผู้ชมจัดมันโหลดเนาะจัดมันไปเลยนะคะมีแค่บ่กี่ตัวเนาะค่ะเนาะบนก็5 6 7 6 7 6 0ล่างมี62 63 64 แค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาท่านผู้ชมจัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศก็มีบ่หลายตัว ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศมีบ่หลายตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มีแค่นี้ ท่านผู้ชมก็ตัดสินใจ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะ หลายคนที่เฝ้ารอคอยตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศก็มีบ่หลายตัว มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขที่แอดเขียนเอา อันนี้คือตัวเลขที่ <coughs> อาจารย์ส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ อาจารย์ส่งมาให้ อาจารย์บอกว่าปังแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์บอกว่าปังแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ชมก็พิจารณาเด้อค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขของอาจารย์ อาจารย์บอกว่าวิ่ง 6 บนล่าง วิ่งรูด 6 บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดขอย้ำจักหน่อย นี่คือตัวเลขที่อาจารย์เขียนมาให้เนาะค่ะเนาะ แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกช็อตนะคะ จะได้นำไปพิจารณาได้คักๆเนาะค่ะเนาะ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ อาจารย์สมยศงวดที่แล้ว แอดจำบ่ได้ว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่างวดนี้วิ่ง 6 บนล่าง ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาเจอก็คอยกดติดตามไว้เลยเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามีช็อตเด็ด ถ้ามีเลขด่วนมา แอดจะฟ้าวเอาลงให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เช้านี้ที่เอามาให้ท่านผู้ชม ล็อตต่อไปนี่แอดจะลงควบกันเทิงลาวเทิงฮานอยเลยนะคะ ถ้าลงแยกมันจะบ่ทันค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีกอย่างหนึ่ง แต่ละคลิปก็ต้อง 8 ถึง 10 นาที เพราะฉะนั้นแอดก็ต้องเว้าให้ได้ครบ 8 ถึง 10 นาทีพร้อม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ขอโทษขออภัยที่อาจจะรำคาญแอดจักหน่อย ก็ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งกันไป ตัวเลขแนวทางพิจารณาไปตามที่แอดเว้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางก็บ่หลายตัว สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นคลิปที่แข็งๆ เป็นคลิปที่แบบ มาโค้งสุดท้ายอีหลีเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยของอาจารย์สมยศอีหลีนะคะ คักอีหลีค่ะท่านผู้ชม เอาเบิ่งตัวเต็มๆที่แอดเขียนก็แล้วกันนะคะ ตัวเต็มๆที่แอดเขียน ตัวเต็มๆที่แอดเขียนนะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ นี่ค่ะ ดูเลยนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์สมยศแอดคิดว่าบ่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมผิดหวัง หลายคนที่เป็นแฟนคลับของอาจารย์สมยศก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ มาละเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ ส่งมาให้เช้านี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สดๆร้อนๆเลยรีบไปจัดการเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะคะคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่อง สำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศ เดี๋ยวงวดต่อไปแอดจะได้ลองโทรหาอาจารย์สมยศขออนุญาตโทรหาอาจารย์สมยศให้ท่านผู้ชมได้ ฟังเสียงเพิ่นเนาะค่ะเนาะจะได้เน้นย้ำความมั่นใจอีกเทื่อนึง แต่ว่าเพิ่นส่งมาให้ตัวนี้ก็มั่นใจคักละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยบ่ว่าสิเป็นฮานอยไล่ไปฮานอยพี่เนาะเอ้ยไล่ไปตะเล็กรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย 4 โมงกว่าๆก็มีโชคแล้วก็เป็นฮานอยแล้วก็เป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมานร่ำรวย เฮ็ดหยังก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะมื้อนี้ขอให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าลืมสวดมนต์ เดี๋ยวแอดจะเอา คาถาถูกหวยเอาท่านผู้ชม นี่ คลิปนี้เอาคาถาถูกหวยใส่ไปนำพร้อมนะคะ สวดสดๆตอนนี้เลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะคาถาถูกหวยนะคะ เพิ่นบอกว่าสวดก่อน3คืนบ่ก่อน3คืนเฮาสวดตอนนี้เลยก็ได้นะคะ แต่มาแล้วก็ตั้งนะโม3จบแล้วก็ว่าตามที่แอดเขียนนะคะ ซื้อหวยปั๊บก็ตั้งนะโม3จบแล้วก็ว่าตามที่แอดเขียนนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้เป็นไปตามความคิดความฝัน ความปรารถนาของท่านผู้ชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปลาวพัฒนากับคลิปฮานอยของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบคุณอาจารย์สมยศหลายๆที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้อย่างด่วนนะคะ ของเสาร์เมื่อวันที่16กันยายน2565นี้ นะคะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย รวยแล้วรวยขึ้นไปอีกเด้อค่ะอาจารย์เด้อ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ